ไปดูกันต่อค่ะที่ด่านตรวจความมั่นคงควนมีดจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งมีการคุมเข้มความปลอดภัยในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกว่าต้องดูแลควบคู่กันไป สาม ด้านด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเข้มด้านจราจร การป้องกันยาเสพติด และการดูแลความมั่นคงในพื้นที่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่ด่านตรวจความมั่นคงควนมีดนะคะ ตำบลคลองเปีย อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง สาธารณสุข และจิตอาสา ร่วมปฏิบัติงานแบบบูรณาการเพื่อตรวจสอบ และเฝ้าระวังความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีมาตรการคุมเข้มทั้งด้านการจราจร การป้องกันอุบัติเหตุ และการตรวจหายาเสพติด รวมไปถึงความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาปริมาณการจราจรบริเวณด่านตรวจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะฝั่งขาออกไปยัง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และฝั่งขาเข้าอำเภอหาดใหญ่ เนื่องจากประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวกับครอบครัวในช่วงวันหยุดเทศกาล โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบรถโดยสารและก็รถบรรทุกอย่างละเอียด รวมถึงตรวจวัดแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกายผู้ขับขี่ พร้อมตรวจสภาพรถยนต์ให้มีความมั่นใจว่าปลอดภัยสำหรับการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบวินัยจราจรอย่างเช่น การคาดเข็มขัดนิรภัย การสวมหมวกกันน็อก และการพกใบขับขี่เพื่อสร้างความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
สำหรับด่านตรวจความมั่นคงควนมีดค่ะ มีการดำเนินการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีการแบ่งเวรผลัดกันนะคะ ผลัดกันละ ผลัดหนึ่งเนี่ยจะมี แปด ชั่วโมง เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
จากการปฏิบัติงานค่ะ พบผู้กระทำผิดกฎหมาย เช่น ผู้ขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อก และขับขี่ในขณะมึนเมา ซึ่งได้ดำเนินการตักเตือนและลงโทษตามกฎหมายแล้วหลายรายค่ะ การดำเนินการทั้งหมดค่ะ ก็จะมุ่งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เพื่อให้เทศกาลปีใหม่ครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาที่ปลอดภัยทั้งด้านการเดินทาง และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นการรองรับความสุขให้เกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ